สวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้ดวงดาวจงพลิกฟื้นชีวิตของท่าน ขอให้ท่านจงมีแต่โชคลาภ เงินไหลนอง ทองไหลมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขล้นไปด้วยวาสนาบารมี ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเปิดดวงรับพลังดีๆไปด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดดวงชาวราศีสิงห์ในช่วงวันที่ สาม ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ที่จะถึงนี้ดวงดาวอยากจะบอก อยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ การทำนายดวงชะตาเป็นเพียงการทำนายดวงภาพรวมไม่ได้จำเพาะเจาะจง ท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้วประสงค์อยากจะฝากดวงเพื่อรับความโชคดี แนะนำให้ท่านพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยวันเดือนปีเกิดค่ะ ดวงการงานของชาวราศีสิงห์นะคะ มีโอกาสได้รับผิดชอบงานใหม่ การปรับปรุงงานเก่าให้ดีขึ้น หรือขยับขยายในช่วงนี้ ค่อนข้างเหนื่อยในช่วงแรกๆค่ะ แต่สักพักจะค่อยดีขึ้นเรื่อยๆ ขอแนะนำให้คุณทำบุญด้วยแสงสว่างเพื่อเสริมดวงนะคะ ควรเลือกอยู่ให้ถูกข้าง หรืออย่างน้อยก็อยู่ให้เป็น เพราะน้ำอาจเชี่ยวขึ้น ขวางไม่ไหว และอนาคตอาจต้องไปพึ่งพาเขา ถ้าสามารถหลบหลีกไม่ต้องถูกครอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ ก็แนะนำให้หลบเลี่ยงบ้าง สำหรับคนทุ่มเททำงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีอำนาจ และที่สำคัญอำนาจจะมาพร้อมกับหน้าที่ที่รับผิดชอบสุดหินท้าทาย บางท่านนะคะ กว่าจะได้หน้าที่ตรงนี้มาต้องแย่งชิง ดวงของท่านมีอำนาจสั่งการหรือจะถูกอำนาจมากดดันก็ต้องสู้กันนะคะ ในเรื่องของงานเป็นหลัก คนหางานใหม่แนะนำให้สมัครงานกับผู้ชาย จะทำให้เขาประทับใจและสามารถทำงานได้งานดังที่คุณหวังนะคะ ดวงการเงิน ช่วงนี้การเงินดีค่ะ แม้ว่าลาภก้อนใหญ่จะยังไม่เข้ามาแต่ก็อยู่ไม่ไกลแล้ว แนวโน้มการเงินหมุนเวียนคล่องหาเงินเก่ง คนเริ่มทำใหม่ๆจะเริ่มมีเงินเข้า คนที่ทำงานได้สำเร็จดีมาระยะหนึ่ง จะมีคนอยากลงทุนด้วยนะคะ ช่วงนี้ตาดีเห็นช่องทางอยู่ตลอด มีโชคในการลงทุนการบุกเบิก ได้ผู้สนับสนุนทางการเงิน ถ้าใครที่มีปัญหานะคะ แนะนำให้หาที่ปรึกษา บางคนวางแผนดีอนาคตไปไกลเลยค่ะ ส่วนดวงความรักนะคะ คนมีคู่ความสัมพันธ์รักค่อนข้างสุขงอมเต็มที่ ความสุขใจย่อมเกิดขึ้นเวลาที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับคนรัก ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเพื่อนที่มีโอกาสได้เลื่อนสถานะในวันข้างหน้า เปิดใจนะคะ จะได้ศึกษาดู พฤติกรรมเนาะและการกระทำว่าเขาคือคนที่ใช่หรือไม่ ดวงสุขภาพชาวราศีสิงห์ไม่น่าเป็นห่วงค่ะ แข็งแรงกระชุ่มกระชวยเบิกบาน คนป่วยก็มีโอกาสที่จะหายนะคะ ข้อควรระวัง การวางตัวให้เหมาะสมกับกาลเทศะจะทำให้ภาพลักษณ์ดูดีขึ้น ไม่ควรทำตัวหยิ่งแบบไม่สนใจคนรอบข้างเด็ดขาดนะคะ เคล็ดลับการเสริมดวงสำหรับท่านไหนที่ต้องการเสริมดวงชะตาด้านมิตรภาพและการเกื้อกูลกัน ทำบุญตักบาตรด้วยข้าวหอมมะลิค่ะ หรือแกงกะทิ ขนมหวาน น้ำหวาน จะช่วยหนุนนำได้ดีเลย สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆตลอดปี สองห้าหกเจ็ด และตลอดไป ท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้วขอทุกท่านจงรับเอาแต่พลังดีๆ หากใครที่กำลังเจอวิกฤตนะคะ ก็ขอให้เกิดปาฏิหาริย์พบแสงสว่าง หลุดพ้นจากภาระหนี้สิน หากท่านประสงค์จะทำบุญขอเพียงท่านกดถูกใจกดแชร์หนึ่งครั้ง ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ